สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนอีกครั้งนะคะ เรามาพบกับครูฝนกันในทุกวันจันทร์อังคารพุธในวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะคะ วันนี้เราจะยังอยู่กันในเรื่อง on the farm เหมือนเดิม เรายังคงอยู่กันในเรื่องประโยค I can กับ I can't นะคะอ่า I can แปลว่าฉันสามารถใช่ไหม ส่วน I can't จะแปลว่าไม่สามารถ ประโยคของเรา I can dig แปลว่าฉันสามารถขุดได้ แต่ถ้า I can't dig แปลว่าฉันไม่สามารถขุดได้ ประโยคต่อไป I can climb มีคนเขียนผิดบ่อยมาก climb ตัว B นะคะ ไม่ใช่ตัว P อ่า แปลว่าฉันสามารถปีนได้ แต่ถ้า I can't climb แปลว่าฉันไม่สามารถปีนได้ ประโยคนี้ล่ะคะ เป็น I can swim แปลว่าฉันสามารถว่ายน้ำได้ ส่วนประโยคนี้กาผิดแสดงว่าปฏิเสธก็คือ I can't swim แปลว่าฉันไม่สามารถว่ายน้ำได้ ประโยคต่อไปค่ะ รูปอะไร บิน บินภาษาอังกฤษคืออะไรคะ fly ถูกต้องค่ะ ส่วนกาผิดแสดงว่า can't แปลว่าไม่สามารถก็เป็น I อะไรคะ I อะไรคะ I can't fly ฉันไม่สามารถบินได้ รูปต่อไป เป็นรูปอะไร ปีนต้นไม้ ไม่ได้กาผิดแสดงว่าสามารถไหม สามารถก็ต้องเป็น I can climb B นะคะ ไม่ใช่ P อย่าลืมจุด full stop ทุกครั้ง รูปต่อไปค่ะ รูปอะไรคะ เด็กกำลัง กระโดด กระโดดภาษาอังกฤษอะไรคะ กระโดด jump jump กาผิดแสดงว่าปฏิเสธก็ต้อง can't can't ก็คือ I can't jump J U M P แปลว่าฉันไม่สามารถกระโดดได้อ่ะนักเรียนลองดูนะคะ สังเกตดู ประโยคที่เราเรียนกันมันเป็นประโยคอะไร บอกเล่าและปฏิเสธ อ่ะ อันนี้จะเป็นประโยค บอกเล่า ส่วนตรงนี้จะเป็นประโยคปฏิเสธ ก็เป็นในทางที่ลบก็คือแบบไม่สามารถ ไม่สามารถ ไม่ ไม่ ก็แสดงว่าปฏิเสธ ส่วนนี้ก็จะเป็นประโยคบอกเล่า ส่วนในคาบต่อไป ในคาบวันพุธนะคะ ครูจะมาสอนประโยคคำถาม แต่วันนี้เราจะมีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆกัน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบแปด นะคะ อ่ะ เรามาดูคำสั่งพร้อมกันกันก่อน ก็คือหน้าแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ หน้า สามสิบแปด ก็คือเขาให้ทำอะไร Look at the picture ให้ดูภาพตรงนี้ and write the letters ให้ดูภาพและนำตัวอักษรที่อยู่บน ที่อยู่แถวสัตว์เนี่ย มาใส่ในประโยค ในช่องว่างหลังประโยค อย่างเช่นตัวอย่างเขาให้มา I can swim I can swim ฉันสามารถว่ายน้ำได้ ฉันในที่นี้ก็คือ ตัวอะไรเนี่ยสามารถว่ายน้ำได้จากในรูป เป็ดค่ะ duck ก็คือตัว D อ่า นักเรียนก็เอาตัว D มาใส่ ดูประโยคค่ะ ข้อที่สอง I can run I can run นักเรียนดูสิคะ ว่าสัตว์ในที่นี้ อันไหน can run ตัวไหน can run นักเรียนก็เอาตัวอักษรที่อยู่ในตัวสัตว์เนี่ย มาใส่ในช่องว่างนี้ได้เลย ประโยคที่สาม I can jump ดูเลย สัตว์ตัวไหนก็เอามาใส่ในช่องว่าง ข้อที่สี่ I can dig สัตว์ตัวไหน สัตว์ตัวไหน เอามาใส่ ส่วนข้อที่แปดใหญ่นะคะ เขาให้ draw and write about you ก็คือให้เขียนเกี่ยวกับตัวนักเรียนเอง ว่านักเรียนสามารถทำอะไรหรือไม่สามารถทำอะไร ตรงนี้ให้วาดภาพนะ ให้นักเรียนวาดภาพสิ่งที่นักเรียนสามารถทำได้ อ่า ตั้งใจทำนะคะ อ่า ท้ายคลิปครูมีเพลงเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับสิ่งที่เราจะเรียนในคาบต่อไป ตั้งใจฟังกันนะคะ อย่ากดข้ามไปก่อน ฟังเพลงให้จบก่อน และฟังว่าพรุ่งนี้เราจะเรียนประโยคอะไรกัน
Can you dig? No, I can't. Can you run? Yes, I can. Can you swim? Yes, I can. Can you climb? No, I can't. Can you jump? Yes, I can. Yes, I can. Hey!
ขอบคุณที่ตั้งใจฟังนะคะนักเรียนทุกคน บ๊ายบาย Thank you for listening.